ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับ แม่ติ๋วค่ะ ค่ะแม่ติ๋วนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นหลานเนาะค่ะ ตัดผมเพิ่นว่าเนาะค่ะเป็นบาดแผลเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ฝันต่อไปอีกเนาะค่ะเพิ่นก็ฝันว่ามีคนมาเนาะค่ะมา บ้าน ได้กบมาค่ะ ว่าสิมาเฮ็ดสู่กันกินเพิ่นว่าอยู่ในบ้านเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็นอนท่ากินเนาะค่ะ นอน เฮียงกันสี่คนเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะเรื่องเล่าวความฝันของ แม่ติ๋วเพิ่นจะให้แนวทางเฮาจังใด เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่ติ๋วพร้อมๆกันค่ะ ค่ะกราบสวัสดีค่ะ คุณป้าติ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะป้าติ๋วค่ะ
มื้อนี้มื้อสิโศกสิมานอีกได้งวนนี่ได้
ค่ะค่ะวันนี้เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้า
ค่ะ
น้องนุ่งมาหาประจันละ
ติ๋วเนาะค่ะ ค่ะเลขป้าติ๋วนี่เพิ่นเข้าเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นให้สองหกค่ะ
ฝันว่าได้ตีงูสองตัวเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มางวดนี้เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะ ฝันจังไดป่ะ นี่นี่คืองวดที่เพิ่น
เลขของป้าติ๋วเนาะ
งวดที่แล้วเนาะค่ะ นี่เลขเพิ่นเข้าค่ะนี่เลขของป้าติ๋วเข้า
ฝันว่าอันหลานพารถล้ม
ค่ะ
ตัดหัวกระโปกกระเปกมาเห็น เป็นกระปูกระปีดในหัวเพิ่นตัวเป็นหยังอะนาง โอ้ยพารถล้มมันว่ารถคันไหนรถคันเก่าเพิ่นว่า
อืมค่ะ
บ้านก็เลย อัน พ่อใหญ่นอนนี่หลานก็นอนนี่หลานนอนเฮียงแม่ใหญ่โอ้พ่อใหญ่ ลูกสาวกกก็นอนเฮียงหลานแม่ใหญ่นอนเฮียงลูก
ค่ะ
สี่คนเฮียงกันปินตีนทางตะวันออกเฮียง
นอน นอนนำกัน
เออนอนเฮียงกัน มาแทงก็เฒ่าบรรบุ
อืม
จื้อได้ผู้หนึ่งว่าผู้เฒ่าบรรบุบ้านนี้ ซุ่มม่วนสี่คนนี่แต่มันไผ ก็หลง มีแต่คนอ้วนยายหนึ่งว่าจับกบขึ้นเฮาจะเอากบมาออมในโต๊ะบอกยายเพิ่นว่าเฮ็ดจังซี่ล่ะจับกบขายอนเสพสาบขาจนพูนอยู่กบนั่น
จกโยจับกบนี่ยกขึ้นบ่
เออจับกบโยมขึ้นเฮาก็เลยไปไหว้เพิ่น
อ๋อ
ไปไหว้ผู้นั้นผู้นี้ว่าซั่นแหม
ค่ะ ทักทายเพิ่น
เออ
อืมค่ะ
ข่อยสิมาออมเด้เพิ่นเออออมก็ออมโลด ข่อยสิไปนอนถาเด้อ ยายว่า
ค่ะ
ก็มานอนเฮียงหลานเฮียงลูกนี่ล่ะ
ให้ผู้
นอนนำกัน
ให้ผู้เฒ่าออมสู่กิน
เออ
แต่
นอนนำกันจักคนก็
ห่วยสิแม่นหาอยู่ดอก
ห้าคน อืม
เป็นรถเตี้ยในเฮือนเพิ่นสิเฮ็ดกินว่ามันย่างไปย่างมาเขาก็เลยไปไหว้ผู้นั้นไหว้ผู้นี้
ค่ะ
ก็ฮู้อยู่ผู้ชื่อจอยน่ะคนอ้วนดอกชื่อจอยน่ะม่วนนั่นก็
อืม
บ่จื่อแล้วเนาะ
ป้าติ๋วนี่ย่างไปไหว้เพิ่น
ค่ะ
เออย่างไปไหว้เพิ่นหมดทุกคน
เพิ่นเฮ็ดหยังกินอยู่ในครัว
เพิ่นบ้านเฮ็ดเพิ่นก็ย่างสวนกันไปสวนกันมาเพิ่นก็ยกกบให้หมู่เบิ่งเฮาได้กบมาโตบักใหญ่สิมาออมเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็จัดจังซี่ล่ะยกขึ้นอุ้ยเต็มตัวใหญ่เนาะขาวจนพูนตัวว่าออมเออออมก็ออมโลดว่าหมู่เจ้าว่า
ตัวเดียววะค่ะ
เฮาก็ว่าจังซี่ล่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ยายเป็นห่วงหลาน ห้องแต่หลานตัวเป็นหยังจะขี่รถล้มวะ
เพิ่นขี่มอไซค์ล้ม
เออรถคันใดพาล้มรถคันเก่าเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ
รถคันเก่า
รถเข้าเก่า
เออ รถคันเก่าเพิ่นว่า
แต่ว่าทะเบียนรถแต่ว่า
บ่ฮู้
จำบ่ได้บ่
อืม
อ๋อจำ
บ่ฮู้
ได้ถามเพิ่นบ่
บ่ได้
ถามมันก็ว่าบ่ฮู้
เพิ่นก็จำบ่ได้คือกัน
เออ
เจ้าโตเพิ่นเองก็ว่าบ่จัก
เออเจ้าตัวเองก็ว่าบ่ฮู้
ค่ะ
มันหลุดออกเพิ่นเอาออกไว้
ทะเบียนรถเพิ่นหลุดออก
อ๋อ
เออ
เพิ่นเก็บไว้แต่ว่า
เออ
เพิ่นบ่ได้เอาติดใส่กับรถเพิ่นก็เลยหลงเนาะ
เออ เออ
จำบ่ได้
มันก็เลยจำบ่ได้ ยายก็เห็นอยู่เขาใส่มาตะกี้มันก็แยงข้างนึงว่านางทะเบียนมันสิหลุดเพราะมันสิตกเสียเด้อเฮาว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็สิเอาออกไว้ล่ะคือมันหลุดออกเองมันบ่จักมันแยงข้างนึงเนาะตะแลกตะแลกเฮาก็บ่
ค่ะ
ค่ะ
จื้อแล้ว
ถ้าเอาออกไว้นี่ก็ลืมเลยบ่ว่าไผเด้
อืม
เพราะ
ค่ะ
ลืม
ว่าเราบ่ได้สัมผัสเนาะ
อืมมันบ่ได้
อืม
ค่ะ
จำกิจจำเกณฑ์ว่าสิฝัน
บ่ได้แนมเนาะ
ค่ะ
ว่าสิจื้อคักปานนั้นล่ะเว้ย
ค่ะ
ว่ารถคันเก่าว่าซั่น
ค่ะ
รถคันเก่า
เลขตัวเก่าสิมาบ่แม่ใหญ่เอ้ยว่าซั่นได้ยายคิดว่า
ค่ะ
ค่ะ ก็บ่แน่เนาะ
เออ
บ่แน่แต่ว่าผู้เพิ่นจับกบนั่นเป็นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่ม
ก็ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
หากบ่เฒ่า
เพิ่นเพิ่นยังมีชีวิตบ่ค่ะ
ยังยังหมดซุคน
ยังมีชีวิตอ๋อ
ก็สิพี่ๆเฮาล่ะเฒ่าก็ได้
เป็นเป็นญาติบ่ค่ะหรือเป็น
ค่ะ
บ่แม่นญาติเพิ่นสิมานำอันคนอ้วนนะเพิ่นสิมานำกันผู้เฮาเห็นอันยายจอยผู้อ้วนนี่ล่ะ
เพื่อนบ้าน อืม อืมค่ะ คนในบ้านเดียวกัน
ค่ะ
อยู่บ้านบุยายจอยนี่เฮาเห็นหน้าเลานะ
อ๋อ อยู่บ้านบุค่ะ ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าม่วนนั้นบ่จัก
จักมันสิมาหยังเฮาก็เฮาก็บ่ได้ว่าเฮาฝันเนาะว่าเพิ่นมาเล่นมาหยัง
ค่ะ
ว่าแต่เรื่องจริง
ก็สิได้เออว่าแต่เรื่องจริงเนาะว่าเจ้าของฝันก็จับกบขึ้นเฮาก็เลยโอ้ยมันตัวใหญ่เนาะกบว่าเฮาก็เป็นนกผู้นั้นผู้นี้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ว่าให้เกียรติเพิ่นมาเฮือนเฮา
มาเยี่ยมมายามจั่งซี้บ่
เออมันสิบ้านเลขที่นำบ่
หรือว่าบ่แน่เดะคุณยาย
บ่แน่แล้วบ่แน่แล้วป้าเพราะว่าเพราะว่าของป้าติ๋วนี่บ้านเลขที่นี่ออก
แต่เก่า แต่เก่าได้วะคิด
เนาะป้า
ค่ะ
ว่า
บ้านเลขที่มีบ่คุณป้าหนึ่งสองสามนี่บ่
หนึ่งสองสามน่ะ อืม
ค่ะบ้านเลขที่ก็หนึ่งสองสามเนาะ
เพิ่นก็วนไปวนมาอยู่พุ่นล่ะเฮาก็บ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นกินเพิ่นเพิ่นกันเฮ็ดจักแม่นเฮ็ดบ่เฮ็ด
อืมค่ะ
อย่างนี้เดี๋ยวเพิ่นสิอ้อมกบอ้อมโลดเฮาว่า
อืม
เฮาก็ฮู้เมื่อตัวเฮาเว้าดุหลายเนาะในความ
ค่ะ
อืม
ฝันน่ะ
ค่ะ แต่ว่าให้ป้านี่ตีเป็นตัวเลขป้าสิตีเป็นตัวใด
ห้วยหัวก็หาเนาะ ผู้เฒ่าก็เก่าเฮียงกันสี่คนก็สิ หาเก้าสี่ตัว
ห้าเก้าสี่หัวหานี่ก็คือ คือหัวลูกว่าหัวบาทหน้าเนาะ
เออ
ห้า
เก้านี่ก็เป็นผู้เฒ่าว่าปะ
ห้อยก็วางสันต้ม
แต่สี่นี่เด้
สี่ก็นอนเฮียงกันสี่คนละผ่านนี่เนาะมีแต่ลูกแต่เต่าเจ้าของ
โอ้คนนอนเฮียงกันสี่คน
ค่ะ
ค่ะห้าเก้าสี่เนาะค่ะเนาะ
พ่อใหญ่หลานลูกสาวเฮาก็เฒ่าแหละพ่อใหญ่กับเฮาก็เฒ่าแล้วเว้ยลูกสาวกับลูกสาวกก
ค่ะ
มานอนเฮียงกัน
จักไปหยังมาหยังแต่หันมานอนเฮียงกัน
มันบ่ เออ มันบ่เคยมานอนเฮียงเฮาดอกบ่เคยมานอนเฮียงหลานดอกอีนั่นจะได้มันจังมาฝันว่ามันนอนเฮียงว่าซั่นดอก
อืม ค่ะ ลูกหลานมานอนเฮียงว่าติ ค่ะ
หลานมันก็สิบหก สิบเจ็ดสิเข้าแล้วเนาะมันก็บ่น้อยดอกว่าเนาะตีเป็นหนึ่งก็บ่แม่นดอก
อืมค่ะ แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นใหญ่เนาะ
สิบเจ็ดสิเข้าแล้ว อืม มองหาแล้ว
ค่ะ
สิว่าเด็กน้อยมันก็บ่แม่น
ก็เลยตีเขาเป็น
อืม
ห้าเก้าสี่เนาะ
อืม
ห้านี่ก็หมายถึงว่าหัวเนาะ
หัวหา
หัวห้าเพราะว่าเพิ่นตัดผมเลยเนาะ
เฒ่าก็เก้าเออ
ตัดผม
หัวบาดก็เลยตัดผมออกว่าซั่นแหม
มานี่ หัวบ่าก็ตัด ค่ะเก้าก็เป็นผู้เฒ่าสี่ก็นอนเฮี้ยงกันสี่คน
เออ
บัตรเลขที่ของคุณป้านี่ก็หนึ่งสองสามนี่เนาะ
อืม
แต่เก่าออกดีเด้บ้านเลขที่แม่อัน
ค่ะ
โอ๊ยว่างหั้นมันออกสามตัวมันออกสองสองสามสองสองสี่บ่เว้ย
ป้าติ๋วนี่ ค่ะ
ค่ะ ค่ะมางวดนี้ก็บ่แน่เนาะป่าเนาะ
ออกมา บ่แน่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นลบไปลบมาอยู่ในเรือนน่ะ
ค่ะ
อืม
เราก็นอนอยู่พี้ ปิ้นหัวตีนไปพี้ละหมดทั้งสี่
อืมค่ะ
เพราะว่าอยู่บ่อยู่ผู้เฒ่ากำลังมาเฮ็ดให้กินให้เนาะ
เออ
ไปเฮ็ดกินโลดเพราะว่าเนาะ
จักเพิ่นออมบ่ออมว่าไปเฮ็ดโลดหมู่เจ้าเราว่า
กินอยู่ในเฮือนเนาะก็สำคัญบ้านเลขที่
ก็ลบไปลบมาอยู่หั้นล่ะ
ค่ะ
สี่คนห้าคนพู้นน่ะ
อืม
หรือว่า
ยาย
หรือว่ากบนี่ป้าบ่ตีเอาบ่ป้า
กบก็เก้าแล้วล่ะ
ก็ลงโตคือเก่าเก่า
จับ
กบ
จับจั่งซี้มันก็ห้าแล้ว ห้าคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เก่านี่ก็เป็นผู้เฒ่าก็ได้เป็นกบก็ได้เนาะ
อือ เออ
เพราะว่าก็เป็นเก่าห้า
ค่ะ
จับก็มือก็ห้าแล้วหัวก็ห้าน่ะ
เก้าสี่
สิ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจั่งใดมันก็งามปานนี้ล่ะเลข
ค่ะก็ลูกตัวเก่าอีก
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ห้าเก้าสี่งามเนาะปะ
บ้านเลขที่ก็หนึ่งสองสามเนาะ
อือ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของตานี่ยังเพิ่มอีกบ่ปะ
บ่บ่เว้าแต่หมู่นำลูกหลานหลายรู้เมื่อ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับแนวทางค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของปาติวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะปาติวนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นคนมาเยี่ยมบ้านเนาะค่ะ มาสี่หาคนเพิ่นมาเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้กบมานำเนาะค่ะ กบตัวบักใหญ่เพิ่นก็เลยยกขึ้นให้ปาติ๋วเบิ่งค่ะปาติ๋วก็บอกว่าให้ไปเฮ็ดสู่กันกินเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ไปนอนถ่าเนาะค่ะ ไปนอนถ่าสี่คนนอนเฮียงกันเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ตีตัวเลขออกมาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ห้าเก้าสี่ห้านี่ก็เป็นมือยกกบเนาะค่ะเก้านี่ก็เป็นกบสี่ก็เป็นคนนอนเฮียงกันสี่คนเพิ่นว่าเนาะค่ะห้าเก้าสี่ค่ะ บ้านเลขที่หนึ่งสองสามค่ะ บ้านเลขที่ของปาติวค่ะ วันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆ ไปกับความฝันของปาติวเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ